สวัสดีครับทุกท่าน <laughs> หลังจากที่เราไปเก็บกระดูกมานะครับ นี่ครับจะแลจะแล เออ แล้วเขาก็เลยถือโอกาสนะครับพากันมาแอวในตัวเมืองยโสนะครับ เพราะว่าเขาละไอ้หลังไว้หันแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวไอ้หลังจ่วยบนเก็บถ้วยเก็บจอนฮะเขาก็เลยแวะมาแอลตีที่ไหนก็พญาแถนนี่กะ เออวิมานพญาแถนนะครับ ก็คือ คือมาสคอตของเปิ่นคือ เออคางคกนะครับ อยู่ตังปุ่น แล้วเดี๋ยวเขาจะปาทัวร์แล้วก็มาซื้อของฝากเอ้ยเปิดรถก่อนเปิดรถก่อน ลืมกระเป๋าตังค์ แล้วก็จะมาซื้อของฝากทุกทุกท่านนะครับตีรออยู่ <laughs> เอา น้ำห้าคนละขวดก็เอากันเนาะ เดี๋ยวจะซื้อไปฝากแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกของฝาก เดี๋ยวไปแอลกันแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวก็ ก็ไปซื้อของฝากนะครับ อ่ะไปดูกันเลยครับ นี่ที่ขายของฝาก เอ้ยมันจะที่ขายของฝากที่ขายของกิน เออ เดี๋ยวเขารีเสิร์ชบึ้ด นี่ครับ เดี๋ยวเขากำลังจะ เดินไปตี พญาข้างคาก ก่อน เพราะว่า มันอยู่ไกล นะครับ นี่เดี๋ยวเขาพญาแถนเขาจอดรถไว้ตั้งท่านเดี๋ยวเขาก็เดินมาก็ได้ครับ นี่ครับ โอ้ อันนี้มันเป็น หน้ามันอย่างก็ หน้ามูลก็ว่า มันจะ น่าจะแม่หน้ามูลเลยครับ เนี่ยครับ
บะมูนจะตี
<laughs> เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูกำแล้วกัน
ตลอนเกษตร
อ๋อมันมีตีซื้อบัตรตัวเฮ้ย เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันแล้วกันนะครับ ไปซื้อบัตรเผื่อเข้าไปพอเผื่อขึ้นไปปากคางคก <laughs> ปากคางคาก เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันเลยครับ
การเกี่ยวกับความเชื่อของชาวอีสาน
คนเท่าไหร่คะ มาจากเชียงรายค่ะ
ประเพณี วัฒนธรรม ที่เกี่ยวกับพญานาค จะแบ่งออกเป็นห้าโซนหกห้อง
อ๋อคนละสี่สิบเลย เอาสามคน
แสดงถึงความเชื่อ
อ๋อตั้งไอ้นี่
ความศรัทธา ผูกโยงเรื่องราว สถิตในศรัทธา ตำนานการเกิดพญานาค
เดี๋ยวตอนนี้เรา ไปดูพญาแถนก่อน อันนี้ไปมาดูบนฟ้อนนี่แห่บั้งไฟนะครับ โคตรเท่อะ ยืนนิ่งขนาดนั้นอยู่เนาะ
ก็ว่านะ
เอ้ย โอ้โห ใหญ่มาก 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 นี่นะครับ นี่ตั้งหลังของ ตั้งหลังของพญาข้างๆนะครับ ก็จะมี อ่ารูปปั้นเป็นแห่บุญบั้งไฟนะครับโอ้โห เยอะมากๆเออ จริงๆ <laughs> จริงๆคืออยากมาแอลนะครับบุญบั้งไฟแต่แต่สอบถามมาละเพิ่นว่าปีนี้จะบอกฮู้ว่าจะมีก่อนครับโอ้นี่ครับบั้งไฟบั้งไฟ เป็น เป็นพิธี เป็นพิธีที่เป็นตีเดียวที่เป็นจัดนะให้บั้งไฟ ที่ยโสนี่แหละ อ่ะแล้วตั้งหลังนี่ครับนี่ พญาคางคาก โตใหญ่ๆเลย โตใหญ่มาก มีกี่จันกับหู้เนาะ <laughs> นี่ครับ
จะจะให้ขึ้นก็ให้ขึ้นอยู่กัน
ก็ซื้อบัตรมาละ
ถูกปะ
อันนี้เป็นทำ ทำให้เป็นโซเชียล เออ
โอ้โห อันนี้เปิดสำหรับรถเออเนี่ย
เออ
สำหรับ
ไม่ได้ครับ
กา
เปิดกันได้วะนี่ เออ นิวนอร์มอลไงนิวนอร์มอลไง เออ ใหญ่ครับ อาคารเป็นวัน คนที่ถ่ายบอกว่า โอ้ นี่นะครับนี่นะครับ
จ้างเหรอ
เราเข้ามาแล้วนะครับนี่ครับสำหรับคนเก่านี่
ต้องกลับมา
เออ
อ๋อมีป่ามีก๊กนะ
อันนี้อันนี้มาเจอน้อยนะครับมาดูของจริงครับ โอ้โห เหมือนมาก โอ้โห ตัวใหญ่มาก เออกดปุ่มแล้ว
ยังเลยอ่ะ
มันจะห้องมาจะได้ มันจะกระพริบตา
แล้ว
มีอย่างสักอย่างครับ นี่ครับ
แกอ้าปากเออเนาะ
เสียงเสียง
โอ้หัวนะงับ
นี่ครับ
สร้าง
โครงสร้าง แก้ว อันนี้ก็จะเป็นการแพร่พันธุ์ของคางคกทั่วประเทศทั่วโลก โอ้นี่ของประเทศไทยก็คือ ของประเทศไทยนี่คือ
แหมประเทศไทยตัวน้อย
สิบเอ็ดเซนอันนี้ซาวเซนครับ
เขาปุ่นกันตัวน้อยหรือปุ่นอ่ะ
เชฟ
บราซิลเนี่ย
คางคกบราซิล
แต่มันผิด
อันนี้จริงว่ามันมีพิษเยอะเนาะ
ยังก็โต
อ่านี่ครับของแต่ละประเทศนะที่แพร่พันธุ์
ของสหรัฐ
อันนี้กบบ้านเรานี่ นี่กบบ้านเรานะ อ๋อนี่กบบ้านเรา อันนี้กบคางคกบ้าน โอ้เกียร์เกียร์เกียร์ เกียร์ตะปาบนะครับ เป็นสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดเกียร์ตะปาบ มีหลายอย่าง ใครมีเวลาก็ลองมาแอร์ดูนะครับแต่ว่าผมขอต้องทำเวลานิดนึงนะฮะเดี๋ยวเลยทายให้มาดูแบบ คร่าวๆแล้วกันอันนี้ก็จำลองแต่ละนี่อ่ะมีเห็นจันนะครับเมื่อกี้จันสองแล้วนะครับกำลังจะขึ้นจันที่สาม
มีกี่จันนะหกอ่ะกี่จัน
วางเลย
สี่จันสามจัน
น่าจะน่าจะขึ้นไปจุดชมวิวอ่ะ
อ๋อ
โอ้แอร์เย็นเด้อ
แม่เย็นเถอะ
แอร์เย็นขนาดเด้อ นี่เขามาจั้นที่สามละ
อ๋อนี่บุญบั้งไฟ
อ๋อ จั้นที่สามก็บอกจะบอกเกี่ยวกับข้างๆฮะนี่จะเป็นเกี่ยวกับ
อ๋อ ประเพณี
บั้งไฟประเพณี
บั้งไฟ
อ่าประเพณี เป็นฮีดเปิ้ลเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายพอ อ่านี่ ประเพณีฮีดสิบสองนะครับ อ่า ลองไปไปซักข้อมูลดูนะครับนี่ อันนี้เป็นขั้นตอนนะครับการทำบั้งไฟ เป็นข้อมูล
ไปกันเลย
อ๋อนี่บั้งไฟมาก
ข้อมูลเกี่ยวกับบั้งไฟจำลองอ๋อนี่บั้งไฟจำลอง นี่ครับ
ยัง
ประวัติ
ตั้งแต่นี่เขาแต่งให้มันงามอยู่แล้ว
เนี่ย รูปแต้งจะมีอะไร
ประวัติและตีมานะของบั้งไฟ
ไม่มี
นี่อันนี้ นี่ไงบั้งไฟอะไรไงที่เขาว่าซิบล้านอ่ะ เอออันนี้บั้งไฟแสน
บอกแล้ว
แสน อันนี้ก็เป็นบั้งไฟขนาดต่างๆนะครับ
ตะกี้
อ่าไว้ทุกคนมีเวลาเรามาแอลมาดูนะครับอยู่ที่ สวนสาธารณะเนาะข้างขากะที่วัดข้างขาก
นี่ทานไม่ ไม่น้อยไม่
นี่ อ่านี่มีมีคนแฮอยู่นะครับเนี่ย มีคนแฮครับโอ้มีหน้าตา มีหมอลำนะ จำลองผ่านกองจรวดนะครับ ผ่านกล้วยบั้งไฟ
จะ
อ่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปจันซีนะครับจุดชมวิว เมื่อกี้เขาลงมาจากจันสาม ระหว่างซีซ่า
ตุ๊กเนี่ย
ไปไป จันสุดท้ายแล้วครับ
แรงของเธอสูง
อ้าวแหล่งท่องเที่ยวยโสยังมาถึงสุดมาถึงที่นี่แต่นะครับไปดูกันแหล่งท่องเที่ยวยโสมีไดโนเสาร์เลยครับยโส แม่นก็แม่นแล้วกันเนาะ นะครับ นี่แผนที่แหล่งท่องเที่ยว นี่ ใครสนใจก็ลองไปตามไปดูนะครับ โอ้นี่ แต่วันนี้พวกเขาไม่ค่อยมีเวลานะครับต้อง ดูกันไปแบบรีบๆ ไปไปต่อจันสุดท้ายแล้วครับน่าจะเป็นจุดชมวิว แล้วเราก็จะได้ไป ไหว้กราบไหว้พญาแถนแล้วก็เขาจะได้ไปที่อื่นต่อนะครับ เพราะว่า แอร์หมดเย็นแล้ว ต้องปิดแล้วนะ อันนี้น่าเป็นจุดชมวิวแล้วครับอยู่ตรง บ้าง สูง ไหนว่ามีลิฟต์ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำอะไรอ่ะ
หนูก็เพิ่งมาครั้งแรก
นี่เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน ฝากภาพไว้บรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า โอ้ยตอนนี้เย็น คนเริ่มไหลมาแล้วนะครับช่วงเย็นๆฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะจ๊ะใครสนใจก็ลองมาแอลดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตั้งหลุมนี้ เดี๋ยวเราไป ดูพญาแถนต่อนะครับ
ไปไหนไม่ได้จะเอ่อล้นควรกลับไปหาแม่น้ำชีอยู่ด้านโน้น แก้วน้ำฝากไว้แม่ ลำน้ำทวนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดยโสธรนะคะ และนี่ก็คือแลนด์มาร์คในจังหวัดยโสธรของเราวิมานพญาแถนซึ่งอยู่ที่นี่ก็คืออาคารพญาคันคากนะคะ สูง สิบเก้า เมตรเทียบได้กับตึก ห้า ชั้น แต่ละชั้นของเรานั้นจะมีนิทรรศการมากมายให้นักท่องเที่ยวได้ชมแต่ละชั้นแต่ละชั้นของเรานะคะ เป็นประเพณีบุญบั้งไฟเป็นจุดเด่นของจังหวัดยโสธรต้องมาที่นี่แลนด์มาร์คที่ทุกๆคนรู้จักกันดี ยโสธรค่ะ
นี่นะครับ พญาข้างคากของเขา <laughs> อู้ตัวใหญ่มากเมื่อกี้เป็นว่าตึกกี่จ้าเนาะ สิบสี่เมตรโมโหไม่แน่ใจเดี๋ยว
อ๋อเป็นเมตรเหรอ
ก็ปิกไปดูกันเดี๋ยวเขาจะไปไหว้พญาแถนต่อนะครับ นี่นะครับ ตึกสี่จันโอ้โหแล้วอันนี้อันนี้อันนี้แม่น้ำอย่างเหรอ อันนี้แม่น้ำที่ว่านะครับปัจจัยแม่น้ำปัจจัยแม่น้ำมูลนะครับอันนั้นผมเข้าใจผิดแม่น้ำมูลอยู่ อุบลครับ อันนี้เขาอยู่ยโสธรนะครับ นี่ แมงข้างขากนะครับ โอ้ใหญ่มากสุดยอดอ่ะเดี๋ยวไปไหว้พญาแถนกันต่อเลยนะครับ อ่ะ หลังจากเขากราบไหว้พญาแถนแล้วนะครับ เดี๋ยว ฟัง ทัดมามันจะฟังทัดมา ก็คือว่าทัดมานะครับเขาก็จะมี อย่างนะ วัง
พิพิธภัณฑ์พญานาค
พิพิธภัณฑ์พญานาคนะครับ ของพญาแถนนะครับ
ตำนาน
ตำนานโอ้
ความเชื่อของชาวอีสาน
ตำนานความเชื่อ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ โอ้ใหญ่มากบอกเลยสูงประมาณปุ่นก็สิบเมตรได้เยอะเนาะสิบเมตรสิบกว่าเมตรอะ
โอ้ หลังก็
สูง สูงมากเลย ดูดิ นี่ครับ เออสำหรับไข่ที่มานะครับเปิ่นเปิ่นเสี่ยงกาเข้าเต็มเลยเนาะ สี่สิบบาท
ได้
แต่ว่าถ้าสมมติเป็นคนในท้องที่เหรอ น่าจะถูกกว่านะครับ แต่ว่าผมเขา
มาต่างจังหวัด
มาจากเจียงไฮ้มาจากต่างจังหวัดนะครับเพิ่นคิดอยู่ที่สี่สิบบาทก็ถือว่า ช่วยทนุบำรุงสถานที่กันไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูแล้วกัน
ลงบำรุง
อ่านะครับ ตอนนี้เขาเข้ามาแล้วครับเพิ่นบอกว่า ในนี้ครับ จะมีอยู่แค่จั้นเดียวนะครับ ยาวไปจนสุดของ ตัวพญานาคนะครับ ที่ตั้งอยู่แล้วก็ นี่นี่จะมีเป็น ซี จี นะครับ นี่นี่ตั้งหลังนี่ อ๋อกดกดล็อกกดแล้ว
อ๋อเป็นโปรเจคเตอร์
อืมโปรเจคเตอร์ นี่เหรอ
โอเคโอเค
เออก็ฟังเพลงไงก็เนี่ยผม
โอ้นั่นก็แม่น
นี่ครับแต่เขามีเวลาดูขนาดนั้นนะครับ นี่ อ๋อเป็นประวัตินะครับเป็นประวัติ อ่ะใครมีเวลาดูก็มาดูนะครับเดี๋ยวเราจะพาดูเรื่อยๆกัน ตำนานตำนานงู มีซีจีก่อนตำนานงูเอ้ยตำนานงูอ่ะ ตำนานงู หมุนได้อ่ะ นี่เป็นแผนที่เลยเนาะนี่ครับ งูชนิดต่างๆของต่างประเทศนะครับ
โอ้นี่นี่
อันนี้เป็นประวัติของไทยนะครับ
ลอยน้ำ
นี่ครับภูริทัตชาดกนะครับโอ้ของฟาง โอ้เยอะแยะครับประวัติศาสตร์เนาะ นี่ครับ นาคในคติพุทธนะครับ
ภายใต้ผืนน้ำดำ ผ่านช่องแคบ เกินกว่ามนุษย์คนใดจะเยื้องกลาย
อะไรอย่างเนี้ย นี่
ผ่านความมืด
อ่ะเอาไปต่อดีกว่า
เป็นที่อาศัยของพญานาค
นี่นะครับสี่ปฐมกาลหานาทีนะครับ โอ้ นี่ครับ
การกำเนิดน้ำโขง
การกำเนิดน้ำโขง
อืม
เอาสักหน่อยสักหน่อยกดสักหน่อยเนี่ย
นี่นะ
ตำนานกำเนิดแม่น้ำโขง
เอา
ในอดีตกาลบนพื้นที่หนองกระแสแสนยาก ก่อนที่ชาวไทยและชาวลาวจะเข้ามาอาศัยบริเวณนั้นมีพญานาคอยู่สองตนอาศัยอยู่ร่วมกัน
โอ้
เดี๋ยว
คือพญาศรีสุโธนาคราช
นี่นะครับ
และพญาศรีสุวรรณ
โอ้เฮ้ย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 
ทั้งสอง
โอ้
แพ้ต่อกัน
เขาคงเขาคงคือดูจบได้นะครับเพราะว่า
ไปหาอาหาร
ต้องมาดูเองอะ
อีกฝ่าย
เนาะ
ต้องเป็นผู้
ต้องมาดูเองนะครับ
แสแสนยาก
แล้วเขาก็คงไม่ได้ดูตัวเอง
หลังจากนั้น
<laughs> เขาอาจจะดูสักเล็กน้อยหนึ่งอะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปซื้อของต่อ
ก็จะแบ่งอาหาร
อ่ะนี่นะครับที่โซน C
พญาศรีสุโธนาคราช
โซน C
ออกไปหา
มาต่อครับโซน สี่จุดสอง
ด้วยนิสัยที่มุ่งมั่นกล้าหาญจึงสามารถ
โอ้โหอันนี้ ยุคใหม่ นี่ครับ ที่บางคนก็ว่าหันพญานาคเล่นน้ำนะครับ นี่มันมีหลักวิทยาศาสตร์ให้ดูนะครับเนี่ยโพยพายุทอร์นาโดนะครับ นาคเล่นน้ำนี่ฮะ อ่า มันมีหลักวิทยาศาสตร์ที่ตัว ไปครับอ่ะไปดูโซนห้าต่อ ชีวิทยาชีววิทยา คือง่ายๆก็คือคนไทยจะว่าแบบพญานาคมันก็คล้ายคลึงกับงูนะ เออเนี่ยครับผมที่พอว่า กายภาพกายวิภาคของงูนะครับคล้ายคลึงกับพญานาคนะ เนี่ยครับผมที่พอมาดูครับว่ามีอย่างห้อง ต้องมาดูเองทุกท่าน นี่ งูน้อย งูหลวงนะครับ ชอบมากเลยอ่ะ งูยิ้มงูยิ้ม อันนี้ก็ ไม้พุ่มเตี้ยนะครับโอ้ตรงนี้ เหมือนมาก อันนี้ก็เป็น จำลองให้ดูนะครับว่างูแต่ละสายพันธุ์นะครับ การเลื่อย มีช้อนทอง เฉียบมาก พวกเขา เอาเหรียญมาใส่ให้นะครับอาหารของงู การกินอาหารของงู ปลาตีนุนะฮะไม่ต้องระวังอันนี้เป็นข้อว่าอย่างงูหลักงูเหลือม โอ้ เป็นจำลองเลยนะครับมีปลาตีปลาเบญจพรรณ นี่งูเห่าแน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว ปลาชื่อ โอ้โห นี่ครับเป็นจำลองให้ดูว่ามีงูอย่างไร ทีมทีม รอยเขี้ยวงูอ่ะ รอยเขี้ยวงูอ่ะมันเถอะ มันให้เอานี่จี้ลงไปอ่ะเอามือจี้ลงไปอ่ะ
ลองขอร้อง
เออแล้วพอแล้ว
ค่ะ
แต่ก็แต่อันเนี้ย
ร้องเหรอ
เอามือจ้ำไปมือแก้แขนเสื้อกัน เออ ไหน
เนี่ยอันนะ
เออ เขาจะหันเป็นหอยเขานี่ยู่เข้าไปดันเข้าไปสุดๆเลย เออ
สะดุ้งเข้าไป
ว่าไปเลย มันก็จะเป็นงูชกอ่ะ เอาเลย ดึงแจ๊กๆอ่ะ สักอย่าง มีอย่างเตงเหรอ
นี่
ก็ให้เนี่ยมันยังปั้มเจอเนาะ
มันมึกมดอ่ะ
สักอย่าง ต้องปล่อยละ กับอันละ
มดกับอ่ะ
ตัวต้องการสักไหนบ่
สุดอ่ะ อ๋อ
เออ ต้องการแห้งๆบ่
มึกมด
มึกมด มดสีแล้ว อ่ะ นี่ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับวังพญาพญานาคแต่เขาคงบ่มีเวลาถ่าย ที่เป็นวิดีโอมาให้ดูนะครับ ต้องมาดูกันเองนะตียโสธรนะครับ สาอย่างว่าตีสาธารณะนะครับ อยู่เนี่ยตีพญาข้างทางนะครับ ต้องมาดูกันเองนะครับ เพราะว่าถ้าจะขึ้นล้อท้ายนี่คงต้องเป็นชั่วโมงแน่นอน เพราะว่าเราจะต้องไปที่อื่นนะครับ เดี๋ยวเขา ไปซื้อของของฝากก่อนดีกว่า เดี๋ยวผูกเป็นการนะครับ ที่เขาจะต้องมาเสียเวลาไว้เซาะซื้อแหมก็เลยซื้อวันนี้ไปเลย คือ มันผูกกระเป๋าเขาใส่รถแบบปอ เขาจะได้ส่งเคอรี่ไปคือก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะแวะแหมหลายจังหวัดอยู่ กาหวยก็ใส่มาเต็มรถละ <laughs> เดี๋ยวเราไปดู ของฝากกันดีกว่า ไปดูอินเสิร์ตเก๋ๆแล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปต่อที่ พระธาตุเอ้ย วัดมหาธาตุเออ นะครับ โอเค เจอกัน